สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ วันนี้นะคะ มายก็ยืนอยู่กับเจ้าของรถคันนี้เลย พี่ยอดชายนะคะ พี่ยอดสวัสดีค่ะ พี่ยอด เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างพี่
สวยมาก
สวยมาก สมกับการรอคอยไหมพี่
<laughs> ครับ
อันนี้ก็คือว่าประทับใจในตัวรถมากน้อยแค่ไหน บอกท่านผู้ชมหน่อย
ก็เต็มร้อยอะครับ
เต็มร้อยใช่ไหมแล้วตัวเซลล์ล่ะคะ
ครับ ก็เต็มร้อยเหมือนกันครับ
อัปเดตให้ท่านผู้ชมหน่อยว่าในระหว่างการทำงานอะไมได้ทำแบบว่าส่งอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยให้พี่ยอดดูไหม
<laughs> อ๋อก็มีการส่งผลงานตลอดครับ
เนาะ
ติด
ก็คือ
ติดตามงานดีมากครับ
ติดตามงานดีมากเนาะก็เอาง่ายๆเลยคันนี้ก็คือพี่ยอดก็รอกับเราค่อนข้างนานเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
แต่พี่ยอดก็ยังรอกับเรา
เกือบเดือนเนาะ
อันนี้ก็ใช่ก็ขอบคุณพี่ยอดมากๆนะคะ ที่แบบว่าให้โอกาสนะคะ ได้ออกรถยนต์ฟอร์ดที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานะคะ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมหน่อยถ้าสนใจรถยนต์ฟอร์ดติดต่อใคร
ติดต่อมายฟอร์ดได้เลยครับ
เนาะโอเคได้ยังไงวันนี้หนูก็ขอบคุณพี่ยอดมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายให้หนูหน่อย